ภิกษุทั้งหลาย ถ้าว่าสัตว์ทั้งหลาย พึงรู้ผลแห่งการจำแนกทานเหมือนอย่างเรารู้ไซ หากสัตว์เหล่านั้น ยังไม่ได้ให้ทานเสียก่อน ก็จะไม่พึงบริโภค อันหนึ่ง มลทินคือความตระหนี่ จะไม่พึงครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้น แม้คำข้าวคือก้อนข้าวของสัตว์เหล่านั้น จะพึงเหลืออยู่คำสุดท้ายก็ตาม ถ้าปฏิคาหกของพวกเขายังมีอยู่ หากสัตว์เหล่านั้นยังไม่ได้แบ่งคำข้าวคำสุดท้ายแม้นั้นก็จะไม่บริโภค ภิกษุทั้งหลาย แต่เพราะสัตว์ทั้งหลาย ไม่รู้ผลแห่งการจำแนกทานเหมือนอย่างเรารู้ ฉะนั้น สัตว์เหล่านั้น จึงไม่ได้ให้ทานก่อนบริโภค อันหนึ่ง มลทินคือความตระหนี่ จึงยังครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้น